สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เชื่อว่าบางท่านนะตอนนี้รู้สึกอึดอัด แล้วก็ไม่สบายใจมากๆเลย มันเป็นความรู้สึกที่ อาจจะกระวนกระวาย อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นทรายทำให้คุณรู้สึกแปลกๆนะคะ ในวันนี้และก็ในตอนนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู topic ของเราวันนี้ดีกว่านะคะ ให้ไพ่โชว์บางอย่างเกี่ยวกับเขาในเวลานี้นะคะ ว่าเป็นยังไง ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามีอะไรนะคะ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะสมัครสมาชิกคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ support ทางช่อง เวลาไลฟ์สดก็จะมาพูดคุยแล้วก็จับพลังงานให้ด้วยนะคะ ส่วนพี่คะส่วนตัวนะคะ 3 คำถามกับแบบโทรยังเปิดรับอยู่ รายปีปิดรับเรียบร้อยแล้ว แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลย ถ้าปิดรับทั้งหมดก็จะแจ้งให้ทราบ ล่วงหน้าอีกครั้งค่ะ เรามาดูพลังงานของไพ่นะคะ ให้ไพ่โชว์บางอย่างเกี่ยวกับเขาณเวลานี้ค่ะ เกี่ยวกับเขาในเวลานี้ค่ะ Temperance The Fool นะคะ แล้วก็อัศวินดาบธาตุลมนะคะ คือ เขามีความสุขดีนะคะ มีความสุขดีแล้วก็ The Fool อะค่ะ เหมือนกับว่าเป็นโสด เป็นคนที่แฮปปี้ แล้วก็มีความสุขกับตัวเองนะคะ ฉันมีความสุขดีนะ เราและคุณต่างคนต่างนิ่งกันนะคะ ห่างกันออกไป อยากที่จะปรับความเข้าใจนะคะ แค่ถอยออกมา เท่านั้นเองนะคะ ถอยแล้วก็นิ่งออกมาเพื่อที่จะทำอะไรในตัวตนของตัวเองก่อน ทำกิจวัตรประจำวัน ทำหน้าที่การงานอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้มีชีวิต เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็มีความสุขกับตัวเอง เพื่อที่จะค้นหาความรู้สึกจริงๆของกันและกัน หรือวันเวลาผ่านไปแล้ว คนสองคนจะมีความรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เขาอยากปรับความเข้าใจและพูดคุยกับคุณด้วย อยากเดินทางมาพบเจอ อัศวินดาบธาตุลม รอคอยการได้เดินทางมาพบเจอกันแบบตัวต่อตัวนะคะ in person คุยกันแบบมีเหตุผล เคลียร์กระจ่าง ปัญหาให้มันเข้าใจนะคะ ทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับข้อความนะคะ จากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เหมือนตอนนี้เขามีความสุขแฮปปี้ดีกับชีวิตของเขานะคะ เขาเป็นราชาไม้เท้าธาตุไฟ นะคะธาตุลม เขา คิดหาวิธีใน step ต่อไปในความสัมพันธ์ว่าจะทำยังไงนะคะ7ถ้วยแล้วก็ราชาไม้เท้า คิดแผนการที่จะเข้าหาคุณยังไงดี เขาส่องคุณเขาคิดถึงคุณเขามีความรู้สึกถึงคุณนะคะคือด้วยความที่เป็นราชาไม้เท้าเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีมีความรู้มีความสามารถควบคุมได้ทุกอย่างเอาอยู่ได้ทุกอย่างผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายในชีวิตของเขาแล้วเป็นคนที่วิสัยทัศน์กว้างไกลมองการไกลนะคะจะจีบคุณจะเข้าหาคุณต้องจีบให้ได้แล้วก็ต้องคิดเยอะจีบอย่างชาญฉลาดจีบแบบมีคำพูด จิตวิทยาในการคุยกับคุณนะคะจะคุยกับคุณได้ยังไงจะใช้ความสามารถพิเศษของเขาคุยกับคุณได้ยังไงส่งข้อความหาคุณได้ยังไงนะคะ หาวิธีที่จะ เข้ามาหาคุณนะคะเขารู้สึกถึงคุณอยู่แล้วก็ส่องแล้วก็มองคุณอยู่นะคะถ้าคุณเป็น เพื่อนกับเขาในโซเชียลนะคะคิดว่าจะทำยังไงใน step ความสัมพันธ์ต่อไปนะคะ และตอนนี้เขาเป็นคนที่เป็นราชาไม้เท้าซึ่งเป็นคนที่ทำงานเก่ง นะคะทำงานเก่งหรือว่าบางท่านก็อาจจะ บ้างานหมกมุ่นอยู่กับงานมากๆนะคะด้วยความที่มีองค์กรหรือว่ามีบริษัทมีหน้าที่การงานที่ต้องจัดการหลาย หลายที่หลายอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ The Fool นะคะเขาเป็นคนที่แบบ มีความสุขกับตัวเองเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาดนะคะคนคนนี้เป็นคนที่แบบว่ามีพรสวรรค์เก่งจะทำอะไรก็คือเหมือนกับว่าทำได้หมดทุกอย่างนะคะแล้วก็รู้เท่าทันคนอื่นไปหมดเลย รู้ว่าคนนี้จะต้องทำยังไงรู้ว่าคนนี้จะต้องพูดยังไงเข้าหายังไงรู้จังหวะช่วงเวลายังไงมีทริคในการดูใจมีทริคในการลองใจมีทริคในการพูดคุยด้วยนะคะ ค่อนข้างเป็นคนฉลาดแล้วก็หลักแหลมมากๆมองการไกลนะคะเป็นคนตัดสินใจอะไรได้ดีอย่างแม่นยำนะคะ เก่งวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะ ถ้าเขา มีช่วงจังหวะเวลาอะไรบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะมาหาคุณอย่างกระทันหันหรือว่าการส่งข้อความมาหาคุณมาคุยกับคุณนะคะ10ไม้เท้า เขามีภาระหน้าที่แบกรับไว้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะตอนนี้ หน้าที่การงานนะคะแล้วก็เรื่องส่วนตัวการงานการเงินหรือว่าบางสิ่งบางอย่างต้องจัดการนะคะคือเป็นคนที่ทำงานหนัก The Hangman เขาอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ ว้าว Two of Cups แล้วก็ The World 2 ใบนะคะ คือ 10 ไม้เท้าคือการเดินต่อไปในจุดหมายที่ต้องการเห็นไหมคะว่าเป้าหมายคืออะไรนะคะคฤหาสน์หลังนี้หรือว่าวังนะคะ หรือว่าปราสาทนี้อยากที่จะไปต่อให้ได้ ไปถึงจุดหมายชัยชนะในความสัมพันธ์นะคะ ได้รอคอยการกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณ พูดคุยกับคุณ ดินเนอร์กันอีกครั้ง เรามาเจอกันตัวต่อตัว เรามาคุยกันได้ไหมนะคะ ดินเนอร์ทานข้าวได้เห็นหน้าได้สบตาซึ่งกันและกัน การเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์การเดินทางมาพบเจอ เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งต่างๆให้มัน คือเหมือนกับว่าเขารอคอยที่จะเปลี่ยนแปลง อะไรที่มันนิ่ง อะไรที่มันเงียบ อะไรที่มันไปต่อไม่ได้ อยากที่จะปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นสิ่งใหม่ๆ ความสวยงาม ความสุขสมหวังนะคะ เปลี่ยนโลก ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมีความกระจ่างและเข้าใจทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นนะคะ ยังคงตาม ยังคงรอคอยที่จะคุยกับคุณและกลับเข้ามาหาคุณอยู่ อาจจะเป็นพลังงานของ Twin Flame หรือ Soul Connection นะตอนนี้ ที่คุณกับเขามีอะไรที่ลึกซึ้ง มีพลังงานที่ลึกซึ้งภายในจิตใจจิตวิญญาณของคนทั้งสองคน มีความถูกชะตาต้องตาต้องใจกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ มันตัดไม่ขาด มันยังมีความรู้สึกฝันถึงคิดถึง มีการส่องหาฝันถึงอย่างแน่นอน ระลึกถึงรู้สึกถึงอยู่ทุกครั้งตลอดเวลานะคะ เวลาที่ว่างยามว่าง เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาจะหาทางหรือรอคอยโอกาสโชคชะตาเพื่อที่จะได้มา พบเจอกันกับคุณ ว้าว นี่คือไพ่ที่ออกมา1ถ้วยนะคะ The Star นะคะ คือเหมือนกับว่าการอยากเข้ามาที่จะ ขอโทษนะคะ ขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เริ่มต้นแบบนับหนึ่งกันใหม่อะค่ะ ถ้าตอนนี้ โชคชะตาเดินหน้าต่อไปวัน แล้วก็เวลาเดินหน้าต่อไป อยากที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่ อยากบอกว่าคิดถึงคุณด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นอยากบอกว่าคิดถึงนะ มีความรู้สึกคิดถึงมากๆ แล้วก็ อยากที่จะพบเจอ อยากปรับความเข้าใจ พูดคุยกับคุณ The Star แล้วก็10ถ้วยนะคะ เหมือนกับว่า อยากที่จะให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันอีกครั้ง ฟื้นฟูความรู้สึก สิ่งต่างๆที่มันเป็นประเด็นสิ่งต่างๆที่มันผ่านมาแล้ว ให้กลับมาเป็นความอุดมสมบูรณ์เป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันอีกครั้งค่ะ นะคะ แล้วก็ถ้า เหมือนกับว่าถ้าก่อนหน้านี้ คุณกับเขาเคยคุยแล้วมีประเด็นกันว่าเฉยๆ เขาก็อยากที่จะกลับเข้ามา ได้ปรับความเข้าใจพูดคุยขยับสถานะความสัมพันธ์ แล้วก็อยากให้คุณและเขาได้จูนในความสัมพันธ์ในอนาคตเพื่อที่จะไปสู่ขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ เป็นคู่รักแล้วก็เริ่มต้นกันไปโดยที่เป็นคู่ชีวิตกันนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของไพ่ที่อยากจะบอก คุณนะคะ ด้านหลังไพ่เป็น The Emperor นะคะ เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆ หรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณมากๆ ก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มาก เป็นผู้ใหญ่มากๆ เกินกว่าวัยนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่ามีลูกติดก็ได้ คุณกับเขาเป็นดั่งโชคชะตาที่นำพาให้ได้มาพบเจอกัน มันช่างมีความรู้สึกตัดไม่ขาด มีความรู้สึกเชื่อมโยงระหว่างคุณและเขานะคะ แม้กระทั่งยามที่จะแบบว่ายัง ยามนอนหรือว่าก่อนจะนอนยังรู้สึกคิดถึงแล้วก็ฝันถึงอยู่เลยนะคะ และมีบางสิ่งบางอย่างที่มันย้ำเตือน เรื่องของคุณอยู่เสมอ นะคะ เพราะฉะนั้นยังส่องยังมองคุณอยู่ นิ่งไว้เพื่อที่จะรอโอกาสจังหวะดีๆ คิดจะเข้าหาคุณโดยจะทำยังไงดีนะคะ อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างหมุนเวียนเปลี่ยนไปเร็วๆนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของไพ่ ที่อยากบอกบางสิ่งบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเขานะคะทุกคนนะ ก็มันก็อาจจะเอียงๆหน่อยๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู คำตอบนะคะ นางฟ้ากัน ขอคำตอบนางฟ้าค่ะ กับสิ่งที่ทุกๆคนจะได้พบเจอ นะคะ Remain positive get more information นะคะ คิดบวกไว้ย้ำเตือนเสมอว่าพลังงานดีๆเราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็เรียนรู้ชีวิตของเราณตอนนี้ด้วยบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่จะได้พบเจอหรือว่าการพัฒนาความสัมพันธ์ต่างคนต่างมีชีวิตหน้าที่การงานที่ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวการตื่นรู้ของกันและกันถ้าเป็น Twin Flame หรือ Soul Connection บางสิ่งบางอย่างก็รอคอยที่จะได้กลับมา union นะคะอัปเดตชีวิตได้พบเจอกันอีกครั้ง ได้สบตาได้มองหน้าได้ปรับความเข้าใจนะคะกันอีกครั้งหนึ่งรอคอยการได้เดินทางมาพบเจอกับคุณนะคะก็ประมาณนี้ค่ะกับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะคะ หวังว่าทุกคนจะได้คลายความอึดอัดแล้วก็คลายบางสิ่งบางอย่างลงนะคะอะไรที่ เป็นประเด็นอะไรที่รอคอยนะคะมันคุ้มค่ากับการรอคอยเสมอตอนนี้เราเปิดใจเราใช้ชีวิตให้มีความสุขมากๆนะคะอยู่กับตัวเองแล้วก็สิ่งที่จะทำให้ทุกคนได้รู้สึกว่าการรักตัวเองมันมีเกียรติแล้วมันก็ มีคุณค่ามากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นขอให้มีความสุขกับตัวเองให้มากๆนะตอนนี้สิ่งที่ใช่มันจะออกมาในวันที่ใช่และจังหวะที่ลงตัวถ้าคู่ของคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำสูงเขาจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเขาจะรู้ว่าอะไรควรทำก่อนหลังหรือจังหวะไหนในชีวิตนะคะก็ดูว่าคู่ของเราว่าเขาเป็นยังไง นะคะเป็นคนยังไงคิดยังไงลักษณะยังไงสังคมหน้าที่การงานเป็นอย่างไรนะคะวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้คุณกับเขาได้พบเจอกันหรือว่าได้ พิสูจน์ตัวตนของกันและกันจริงๆว่าใช่ของกันและกันหรือเปล่านะคะทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ